สวัสดีครับผมช่างต้อมนะครับอู่ TK Auto ซอยรามอินทรา 109 วันนี้พามาดูเคส แคปติว่า 400 ดีเซลนะครับ ลูกค้าแจ้งให้เปลี่ยนท่อน้ำทั้งระบบ เดี๋ยวพามาดูตรงจุดรั่วก่อนนะครับ จุดรั่ว หลักๆเลยก็พวก ตาน้ำนะครับ ที่เจอที่แจ้งลูกค้าไปก็คือตาน้ำ นะฮะด้านตาน้ำด้านใน ตัวนี้เวลาเปลี่ยนเนี่ยเราต้องถอดท่อ3ทาง ท่อ3ทางเส้นนี้ออกไปนะครับ แล้วท่อ3ทางเส้นนี้ ก็จะส่งลงกลึงให้เขาตีท่อทองเหลืองให้นะครับ ตาน้ำก็เปลี่ยนทุกตัวนะครับ อันนี้ถ้าเรายกเครื่องลงมามันก็จะง่ายหน่อยนะครับ ท่อน้ำทั้งระบบ step ท่อน้ำเนี่ย คือเวลาผมแจ้งลูกค้าผมก็จะเสนอลูกค้าเป็น step นะครับ ก็คือชุดท่อน้ำเรารู้ราคาอยู่แล้วนะครับ ชุดท่อน้ำทั้งระบบค่าลงค่าแรงอะไรพวกนี้ก็ 20,000 กว่าบาทนะครับ พวกวาล์วน้ำเนี่ยพวกนี้ เปลี่ยนให้หมดนะครับ พวกวาล์วน้ำที่เป็นสนิมพวกนี้เปลี่ยนให้หมด ท่อทองเหลืองเปลี่ยนให้หมดนะครับ แล้วก็เวลาเสนองาน ผมจะคุยกับลูกค้าเบื้องต้นตั้งแต่แรกนะครับว่า คุยเบื้องต้นตั้งแต่แรกว่า เวลาเราถอดลงมาเนี่ย ไม่ใช่จะเปลี่ยนเฉพาะท่อน้ำอย่างเดียวแล้วจบนะครับ สิ่งที่เรามองไม่เห็น นะครับ สิ่งที่เรามองไม่เห็นภายในเครื่องยนต์เนี่ยเวลารื้อออกมาอย่างชุด timing อย่างเงี้ย มันประเมินไม่ได้จริงๆ บางทีลูกค้าบอกมีงบเท่านี้นะครับ ซ่อมให้จบ หรือว่าถามผมว่าต้องใช้งบเท่าไหร่แน่ๆนะครับ ตรงนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆนะครับ ผมก็ตอบได้เฉพาะ ชุดระบบน้ำนะครับ ว่าประมาณเท่านี้เท่านี้ แต่ถ้าเราถอดออกมาอย่างเช่นคันนี้นะครับ ถอดออกมาเจอ ชุดสายพานนะครับ สายพาน timing นะครับ สายพาน timing เป็นรอยอย่างนี้นะครับ นะฮะ เป็นรอยฉีกแบบนี้นะครับ แล้วก็ลูกรอกตัวตั้งแปลงมานะครับ เชื่อมมาผมไม่แน่ใจว่าเขาเชื่อมมาทำไมนะครับ นะเนี่ยสายพานอย่างนี้นะครับ แตกแบบนี้ เนี่ยถ้าไม่ถอดก็ไม่เห็นนะครับ ถ้าไม่ถอดก็ไม่เห็น อย่างปั๊มน้ำเนี่ย ปั๊มน้ำเราเวลาเราถอดออกมาไม่รู้ข้างในจะมีปัญหาหรือเปล่า ถ้าเป็นสนิมหรือ ลูกปืนมีปัญหาก็ต้องเปลี่ยน ค่าใช้จ่ายมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เนี่ย แล้วก็ อย่างที่บอกครับมันประเมินไม่ได้เลยในทันที ลูกค้าต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ผมชี้แจงให้ดูเบื้องต้น นะบางอย่างเรามองไม่เห็นจากด้านนอกนะครับ เวลาผมแจ้ง เอ๊ะ ช่างทำไมแจ้งราคาสูงจัง นะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่ต้องห่วงครับ ผมแจ้งตรงไปตรงมานะครับ มีคลิปมีรูปภาพให้ดูนะครับ ส่งไลน์ให้ดู นะครับ เวลาเปลี่ยนท่อน้ำมันก็ไม่ใช่จะมีเฉพาะท่อน้ำอย่างเดียวนะครับ พวกประเก็น ท่อรั่วไม่ดีนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นประเก็นท่อรั่วไม่เสียนะครับ นะ ปะเกนพวก EGR cooler พวกนี้ผมเปลี่ยนให้หมดนะครับ ปีกผีเสื้อล้างให้นะครับท่อร่วมไอดีล้างให้หมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ บางอย่างมันเช็คไม่ได้นะครับ ตรงนี้เวลาผมแจ้งเสนองาน ผมก็ต้องคือเรารู้อยู่แล้วว่าถอดออกมามันเจออะไรบ้างนะครับ เราก็ต้องแจ้งลูกค้าตรงไปตรงมานะครับ เพราะบางที งานซ่อมเวลาถอดลงมาเจออย่างชุด timing มาเจอสายพาน timing เป็นอย่างนี้นะครับ ผมต้องเสนอลูกค้าให้เปลี่ยนนะครับ ถ้าลูกค้าไม่เปลี่ยนผมไปต่อไม่ได้นะครับ ตัวนี้ใส่เข้าไปนี่มีปัญหาแน่นอนครับ ตีกลับแน่นอน ครับฝากไว้เป็นข้อมูลเพราะว่างานซ่อมทุกคันนี่ผมรับประกันให้ลูกค้าเต็มที่นะครับ1 ปี 20,000 กิโล มีปัญหาในระยะรับประกัน ผม รับผิดชอบให้ทุกอย่างนะครับ สภาพนี้สายพานนี่ใส่เข้าไปประกอบเข้าไปสายพานขาด วาล์วคดหมดเครื่องพังนะครับค่าใช้จ่ายมันจะสูงนะครับ ก็แจ้งไว้เป็นข้อมูลนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ